กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ แม่ควานซื้อตะกร้าใหม่มาให้จิเหลินกับแม่แก้วตานะคะ อันเก่านะคะ <laughs> เป็นตะกร้า พลาสติกเนาะค่ะเนาะ เป็นตะกร้าธรรมดาเนาะค่ะเนาะมัน เล่นเล่น พังหมดนะคะ กินแล้วเอาออกไม่ทันเนาะค่ะเนาะ ก็พังหมดนะคะแม่ควานก็เลยเอาตะกร้าแบบที่เขาสานนะคะ แบบที่เขาสานมา ดูเนาะค่ะเนาะจะอยู่ได้อีกกี่วันนะคะ <laughs> ตะกร้าก็น่ารักช้างก็น่ารักนะคะ <laughs> ได้สั่งเขาทำมาเนาะค่ะเนาะมันเป็นพลาสติกสานเนาะค่ะ มันไม่เหมือนตะกร้าที่ซื้อตามตลาดนะคะ ไม่ใช่ตะกร้าที่ซื้อตามตลาดนะคะ มาดูตอนกลางวันเนาะค่ะเนาะ เหลิน ปะแป้งเหมือนเดิมนะคะเหลินปะแป้งเหมือนเดิมค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเติมคะแนนมาให้เจ๊เหลินนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ